ต้องถามถึงที่มาที่ไปก่อนนะคะ ต้องต้องแยกเป็นประเด็นอ่ะเกาะกูดนี่น่าจะจบ เพราะว่าเกาะกูดเนี่ยก็ยืนยันมาตลอดว่าเป็นของไทยมาโดยตลอดตามสนธิสัญญาใช่ไหมคะ ตั้งนานมาแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้เนี่ยอ่ะอันนี้ตัดทิ้งไปสำหรับตัวนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมาโฟกัสเรื่องของตัว MOU สี่สิบสี่ นะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีการเชื่อมโยงกันนั่นแหละ เกี่ยวกับเรื่องของเกาะกูดเดี๋ยวเราค่อยๆถามไปนะคะ ท่านจุมพล อย่างเนื้อหาหลักของ MOU สี่สิบสี่ พอพอจะอธิบายได้ไหมคะว่ามันมันคืออะไรแล้วข้อตกลงนี้เนี่ยมันมันมันมีจุดประสงค์เพื่ออะไรยังไงเหรอคะ
ผมอธิบายง่ายๆแบบจริงๆต้องเรียนว่าเรื่องนี้ถ้าคนไม่ได้เรียนกฎหมายทะเลเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่อนข้างยุ่งยากในการที่จะเข้าใจนะครับเพราะว่าต้องเรียนว่าแม้กระทั่งในฐานเรือเองที่ได้เรียนอยู่บ้างถ้าไม่ได้อยู่ในกระบวนการในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายทะเลการลากเส้นซึ่งหน่วยงานที่กรมอุทกศาสตร์ฐานเรือเนี่ยครับก็ทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการประเทศกรมสนธิยาเนี่ยนะครับแล้วก็ทางกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติของกระทรวงพลังงานเนี่ยเราทำกันมาต่อเนื่องเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะไทยกัมพูชานะฮะแ
ค่ะ
ครับ
ต่ที่เราทราบกันอยู่ตั้งแต่ไทยมาเลเซีย
ค่ะ
ใช่
ไทยเวียดนามผมผมพยายามจะอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยไทยกัมพูชาเนี่ยคล้ายๆนะครับเหมือนเอาของกรณีไทยมาเลเซียมาบวกกับไทยเวียดนามคือมีทั้งการขีดแบ่งเส้นนะฮะแบ่งเส้นคือเส้นเขตแดนทะเล
อืม ครับ
แม้กระทั่งศัพท์พวกนี้เองศัพท์ยังยากเลยครับเพราะศัพท์เนี่ยมันใช้คำว่า delimited delimitation นะครับก็คือแต่บนบกเนี่ยใช้ demarcation อย่างนี้เป็นต้นนะครับทั้งหมดมันเป็นเรื่องทางเทคนิคของกฎหมายระหว่างประเทศและกฎหมายทะเลอันนี้ขออนุญาตไม่เข้าไปก้าวเรื่องเพราะว่ามันอธิบายได้ยากแต่ให้
ครับ
ค่ะ
รู้ว่าการอ้างสิทธิ์นะครับต้องบอกว่าอ้างสิทธิ์เนี่ยทั้งสองฝ่ายมีสิทธิ์จะอ้างมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบห้า เขาอ้างก่อน
ค่ะ
การอ้างของเขาเนี่ยนะครับที่เขาเขียนเส้นปี สองพันสิบห้า ยะผ่านยอดสูงของต้องเรียกว่าง่ายๆว่าเขาเล็งยอดสูงเกาะกูดเพราะเขาอ้างทางประวัติศาสตร์ว่านะครับยอดสูงเกาะกูดเนี่ยเคยเป็นจุดเล็งตอนที่ฝรั่งเศสนะครับเล็งกลับเข้าไปที่หลัก เจ็ดสิบสาม นะเขาใช้ตรงนี้เป็นจุดอ้างอิงทางประวัติศาสตร์ว่ามันมีการแบ่งเขตทะเลอันนี้ในมุม
อืม
ค่ะ
มองเขานะฮะแล้วก็กฎหมายทะเลปี หนึ่งเก้าแปดสองหรือก่อนหน้านี้โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยเขาให้ยึดถือตามกฎหมายทะเลปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับมันให้สิทธิ์ข้อสิบห้าเลยครับมันมีชัดเจนว่าอ้างประวัติศาสตร์ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็นี่คือการสิทธิการอ้างเขาทำให้เขาลากเส้นนี้มาพอปี สองพันสิบหก เราก็อ้างเหมือนกันครับว่าเราอ้างโดยใช้เขตหลายทวีปอันนี้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของการขีดเส้นแบบหลายทวีป
ค่ะ
ของเขาการขีดเส้นอ้างสิทธิทางประวัติศาสตร์
ครับ
อันนี้เอาเอาต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฮะเขามีสิทธิ์ในอ้างสิทธิ์ของเขา
ค่ะ แค่อ้างสิทธิ์ อ่า
ใช่ครับอ้างสิทธิ์นะครับเพื่ออะไรเพื่อทั้งสองฝ่ายก็ต้องมาเจรจากัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเราเป็นไทยมาเลเซียไทยเวียดนามเนี่ยเราอ้างสิทธิ์ใช้หลายทวีปด้วยกัน นะฮะท่านคงเห็นพอเข้าใจเช่นเดียวกันถ้าไปเปรียบเทียบกับคู่อื่นเช่นนะจีนห่างตั้ง สองพัน ไมล์นะครับมาที่สปารีพาราเซลจีนก็อ้างประวัติศาสตร์
ค่ะ
นะครับเวียดนามก็อ้างประวัติศาสตร์ห่างไปตั้งสามร้อยไมล์ทะเลกว่าจะจากจาก mainland ด้วยจากตัวแผ่นดินของเวียดนาม
ค่ะ
ฟิลิปปินส์ก็อ้างลักษณะเดียวกันว่าเคยถูกครอบครอบครองประวัติศาสตร์สืบทอดจากฮอลันดาอเมริกามาอย่างเงี้ยมันเป็นการอ้างสิทธิ์โดยใช้สิทธิ์นะครับตามที่กฎหมายทะเลกำหนด
ครับ
อันนี้เคลียร์นะครับเคลียร์เรื่องการอ้างสิทธิ์ก่อน
ครับ
ค่ะ
อ้างสิทธิ์ปั๊บก็เลยต้องบอกทั้งสองฝ่ายก็กติกาบอกเหมือนกันว่าถ้ารับ คู่กรณีนะครับทั้งฝั่งตรงข้ามกันและประชิดกันคือติดกันมีข้างๆติดกันอย่างเราเนี่ยกับกัมพูชาก็ติดแต่ข้างด้วยขณะเดียวกันทะเลก็มีฝั่งตรงข้ามด้วย
ค่ะ
ก็เลยทั้งสองอย่างเนี่ยเอามาคิดนะครับก็เลยทำให้เกิดการอ้างสิทธิ์ทับซ้อนกฎหมายทะเลบอกว่าถ้ามีทับซ้อนลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะข้อแปดสิบสามถ้าพูดถึงเขตไหลทวีปเนี่ย ให้เอาทั้งสองชาติเนี่ยมาคุยกันด้วยโต๊ะแบบทวิภาคีก็เลยทำให้เกิด
ค่ะ
MOU สองห้าสี่สี่ให้มานั่งโต๊ะคุยกันนะว่าคุณอ้างแบบนั้นฉันอ้างแบบนี้
อืม
นะครับแล้วก็เกิดพัฒนาการว่าข้างล่างเนี่ยเนื่องจากเราต้องบอกทั้งสองฝ่ายรับรู้ว่ามันมีตัวทรัพยากรใต้ทะเล
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็เลยบอกว่าเอ้าเหนือรับสิบเอ็ดขึ้นไปเนี่ยเราขีดเส้นให้ชัดเจนไปเลย ใต้ลงมาเนี่ยครับมันควรจะเป็น แบ่งทรัพยากรใต้ทะเลกัน
อืม
นะฮะก็เลยเกิดเป็นสองส่วน
ค่ะ ค่ะ
นั้นเนื่องจากท่านบอกถามว่าหลายท่านบอกทำไมมันกว้างใหญ่มากเพราะว่ามันมีทั้งทางข้างและทางประชิด นะครับเส้นขอบฝั่งของเขาเนี่ยของเขาตั้งแต่ หลักเจ็ดสิบสามเลยไปถึงชนกับเวียดนาม
ค่ะ
นะเขาก็กว้างใหญ่ของเราเนี่ยถ้าเทียบเคียงตั้งแต่นู่นครับต้นเพชรบุรีประจวบยาวไปถึงนู่นเหมือนกันครับเทียบเคียงครับต้องประจวบคีรีขันธ์เมื่อก่อนนี่อยู่ตรงข้ามกับประจันตคีรีก็คือเกาะกง
ค่ะ
ครับ
จะลากยาวไปแต่เราก็มี ขอบฝั่งที่ยาวเหมือนกันกระบวนการในการคิดแบบนี้อยู่ในกฎหมายทะเลทั้งสิ้นครับ เพราะกระบวนการเนี่ยถามว่าที่เราไม่คิดจะต้องมาแย่งชิงกันอะไรกันแบบแบบใช้กำลังหรืออะไรต่างเราก็คิดกันมาตลอดว่ามันไม่มีประโยชน์นอกจากมานั่งคุยกันเพราะว่า แบบอย่างของการคุยกันแบบนี้มันมีทั้งมาเลเซีย ทั้งเวียดนามทั้งอินเดียทั้งอินโดนีเซียเราคุยกันมาหมดแล้วจบ
ค่ะ
อืม
ไปหมดแล้วเหลือยกเว้นเนี่ยที่ไทยกับ กัมพูชา ซึ่งอาจจะยากนะครับเนื่องจากมีทั้งกรณีฝั่งตรงข้ามมีกรณีทั้งประชิดแต่แล้วก็พื้นที่ใหญ่แล้วก็เลยมีการแบ่งซอยเพื่อให้เกิดความชัดเจนว่าเราจะแบ่งข้างบนเนี่ย
อืม
ด้วยการขีดเส้นแบ่งแบบเวียดนามข้างใต้ลงไปเนี่ยเราจะแบ่งกันแบบพัฒนาร่วมแบ่งผลประโยชน์กัน อันนี้คือเป็นที่มาของ MOU สองห้าสี่สี่
ครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่าไม่มีเนื้อหาตรงไหนที่ไปยอมรับเส้นที่กัมพูชาลาก
ไม่มีครับไม่มีเพราะเพราะเราไม่ยอมรับเราถึงต้องประกาศนะครับบางคนก็เอาแต่ประกาศฝ่ายเราถ้าถ้าเราจะคิดฝ่ายเดียวกันก็ไม่ต้องเจรจาครับ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ก็พูดนะฮะต้องพูดตรงๆอย่างนี้คือที่เอามาเนี่ยเพื่อต่างคนต่างที่จะเอามาเจรจาเจรจาได้ไม่ได้ว่ากันทีแต่ทั้งหมดเป็นการเจรจาต่อเรากับมาเลเซียก็เจรจาเช่นเดียวกันครับ รูปแบบก็จะคล้ายกันมีทำ เอ็ม โอยู
ค่ะ
เหมือนกันแต่รูปแบบวิธีการเรียกอาจจะไม่ได้เรียกชัดเจนแบบนี้
ค่ะ
ครับ
อ่ะยังเป็นเป็นการอ้างสิทธิ์แล้วก็ลากเขตและของของแต่ละประเทศแต่ยังไม่ได้มีการตกลงเจรจาว่ายอมรับกันนะคะก็เป็นการอ้างสิทธิ์ของของทั้งสองฝ่ายแต่ว่าการลากเส้นแบบนี้อย่างที่ที่เอ่อมีมีในส่วนของข้อกังวลแล้วก็ข้อสงสัยแล้วก็พูดกันค่อนข้างที่จะเยอะอะค่ะว่าอ่ะลากเส้นแบบนี้เนี่ยแล้ว
นะครับ ครับ ใช่ครับ
อ่ะเกาะกูดเราไม่โดนหรอกแต่เขาอ้อมเกาะกูดมาแบบนี้ค่ะมันจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของอธิป
นี่ไงฮะ
ค่ะ
นี่ครับขออนุญาตแทรกเลยนี่ครับถึงต้องเจรจาครับที่เขา
อ่
อืม
ผู้ใหญ่ในยุคนั้นที่เขาต้องบอกคิดแล้วนะครับว่าจะทำยังไงต้องบอกว่าโจทย์นี้เราคงไม่พูดว่าได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเราคงต้องพูดว่าอยู่ร่วมกันวินวินได้อย่างไรเขาก็พึงพอใจเหมือนเราเนี่ยเอาผมเอาเรียนตรงๆเลยนะเรากับเวียดนามเนี่ยขีดเส้นแล้วเนี่ยครับเราได้เปรียบเชิงพื้นที่
า ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่มันจบนะฮะมันจบเลยทุกทั้งสองฝ่ายสบายใจในการที่ใช้ประโยชน์ทะเลร่วมกัน
ค่ะ อืม
อืม
โยมฮะไทยกับมาเลเซียก็เช่นเดียวกันเขาก็อ้างสิทธิ์เต็มขีดเหมือนกันเราก็อ้างสิทธิ์เต็มขีดเราก็ได้พื้นที่พัฒนาร่วม เจ เอ มา เจ็ดพัน กว่าตารางกิโลเมตร
ค่ะ
ครับ
ทีนี้
อืม
มันมีมันมีบทเรียนเกิดขึ้นแล้วทั้งสิ้นเราก็อยากใช้วิธีการเจรจาแบบสันติในกรณีไทยกัมพูชา
อืม
ค่ะอ่ะเข้า
เช่นเดียวกันครับ
เข้าใจแล้วก็พอเห็นภาพว่าไม่ได้มีการ เอ่อตกลงใดๆทั้งสิ้นตอนนี้เนี่ยคงจะต้องมีการเจรจากันอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้
ก็ผมผมแทรกนิดเดียวครับ
ค่ะ
ครับ
การเจรจาเนี่ยเป็นการเจรจาต่อเนื่องจากของเดิมนะครับ
เชิญค่ะ อ่ะค่ะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิดเวทีใหม่มาขีดกันใหม่ไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นของเดิมที่จะมีการคุยค้างไว้แล้วไม่สำเร็จก็มาคุยกันต่อ
อ่า ใช่เพราะยาวนานยาวนานมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะคะสำหรับ
อืม
ใช่ครับ
ตัวนี้นะคะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า ข้อดีข้อเสียเนี่ยค่ะที่มีการพูดถึงถ้าคงไว้ MOU นะคะบอกว่าจะมีข้อดีแต่อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าอยากให้มีการยกเลิก MOU เนี่ยค่ะถ้ายกเลิกจริงๆสามารถทำได้หรือไม่แล้วจะมีผลตามมาอย่างไรเอาทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ
เอาเอาเอาประเด็นตอบได้หรือไม่ได้ก่อนแล้วกันครับ
ครับ
ค่ะ
มันมีกฎเรื่องเป็นกฎหมายระหว่างประเทศเหมือนกันครับสนธิสัญญา เวียนนาหนึ่งเก้าหกเก้านะครับเป็นอนุสัญญาพูดถึงเรื่องของกฎหมายนะครับ
อืม
ไม่ว่าเอาเอาเอาชัดๆก็คือเป็นกฎหมายในการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสนธิสัญญาระหว่างประเทศโดยเฉพาะเลย
ครับ
ค่ะ
ไปเปิดดูได้ผมส่งให้น้องที่เป็นผู้ประสานงานละก็ไปอ่านดูได้ข้อห้าสิบสี่
ค่ะ
ห้าสิบห้าแล้วยาวต่อไปบอกไว้กับวิธีในการจะยกเลิกทำอย่างไร ทั้งสองฝ่ายเอาสรุปง่ายๆว่าทั้งสองฝ่ายต้องเห็นร่วมกัน
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีกติกาในข้อที่กำหนดไว้ว่าถ้าจะยกเลิกเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรในนั้นเขียนระบุไว้เช่นเดียวกัน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นพันธกรณีแบบนี้นะครับความน่าเชื่อถือในเวทีระหว่างประเทศถ้าใครเกเรนะครับก็จะถูกอย่างที่ทราบอยู่นะครับหลายๆครั้งมาเราทำอะไรที่นอกเหนืออนุญาที่เกี่ยวข้องกับค้ามนุษย์เราก็โดนเขาก่อนเชียร์สามตรงนี้นั้นนะเราก็โดนกรณีของ ไอ ยู ลักษณะนี้สังคมโลก กำกับดูแลติดตามทุกประเทศนะถ้าเราไปทำลักษณะแบบนี้นอกจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในคู่กรณีของเราคือกัมพูชาแล้วเราถูกจับตาจ้องมองในเวทีระหว่างประเทศด้วย ถ้าคนในประเทศไม่สนใจเราคิดว่าเราอันตรายในการที่อยู่ในเวทีสังคมโลกโดยเฉพาะมหาอำนาจที่จะเข้ามาแทรกแซงในกระบวนการการเจรจาคู่เจรจาแบบนี้ครับ
อืม ครับ
อืม ค่ะแล้วถ้าคงไว้นี่ก็คืออ่ะ
ก็เจรจากันต่อไปครับไม่ได้ก็ไปเพราะ
อืม
ไม่คิดดูนะครับทั้งสองท่านนี่มันสี่แปดนี่สี่สี่นะครับนี่มันจะเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ยี่สิบสามปีมาแล้วครับ
นะฮะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ปีแล้วถูกไหมครับ
อ่
ครับ
เนี่ยตอนนับปีปีปีต้นด้วยนะครับท่านคิดดูกันก็เจรจากันต่อไปถ้าเจรจาไม่ได้ก็คากันไว้อย่างนี้นะครับ
า
อืม
ยังไม่พึงพอใจก็เจรจากันอย่างนี้นะครับ
อืม อ่าเพื่อประโยชน์
มันดีกว่าที่เราไปสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นมากกว่านี้ถูกไหมครับ
อื
ค่ะแล้วก็คงไว้ซึ่งผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักนึกถึงตรง
ม
ใช่ครับ
นี้ใช่ไหมคะ อ่าท
ใช่ครับ
ทีนี้อย่างกระบวนการเนี่ยค่ะถ้าสมมุติอ่ามีการเดินหน้าในการอ่าพูดคุยหรือการเจรจาเนี่ยค่ะทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่าพูดถึงเรื่องของเส้นเขตแดนที่ตอนนี้เนี่ยก็ยังยังไม่ชัดเจนอะนะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของการคุยกันเรื่องพื้นที่ทับซ้อนที่เอาทรัพยากรทางทะเลมาใช้เนี่ยค่ะ มันต้องทำควบคู่กันไปหรือแยกกันไปหรือหรือทำอะไรก่อนหลังได้ไหมคะ
ใช่ครับ ใน ในเอ็มโอยู สองห้าสี่สี่โอ้นี่ถามคำถามที่ตรงประเด็นกับที่ผู้ฟังอาจจะไม่ได้ติดตามเรื่องนี้ต่อเนื่องมานะครับ
ครับ
เราผูกไว้ชัดเจนข้อหนึ่งข้อสองเลยนะครับคือข้อหนึ่งเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการแบ่งเขตเหนือลักสิบเอ็ดขึ้นไปข้อสองเนี่ยเราพูดในเรื่องของ
ค่ะ
ใต้ลักสิบเอ็ดออกมาต้องมีการพัฒนาร่วมกันสองข้อนี้แยกจากกันไม่ได้
ค่ะ
อืม
นะครับเชื่ออะไรเพราะว่าเราต้องการให้มันเบ็ดเสร็จนะครับเพราะข้างบนเนี่ยเราต้องการความชัดเจนเรื่องกรณีเกาะกูด เอาผมเรียนบอกว่าเราเนี่ยมีความพยายามตลอดมาตลอดที่จะให้เขาขีดให้มันเที่ยงธรรมโดยใช้เหล็กหลักเขตไหลทวีป
ครับ
นะครับตามกฎหมายในลักษณะเดียวกันเรานะลดละเพราะว่าน้ำหนักการขีดเส้นทางประวัติศาสตร์แบบที่เขาใช้เนี่ยมันก็ใช้ได้แต่น้ำหนักของสากลเนี่ยก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่ามันไม่มีน้ำหนักพอ
อืม
นะในการเจรจาถ้าเทียบกันมันน้ำหนักในการเจรจาเราก็มีอำนาจในการต่อรองว่าเฮ้ยการขีดแบบนี้ไม่เหมาะเราก็พยายามจะเจรจาแบบนี้มาโดยตลอดแต่เดียวกันข้างล่างจะเป็นตัวต่อรองกับข้างบนด้วยว่าถ้านะครับไม่
อืม
เจรจาข้างล่างใครก็ไม่ได้ประโยชน์นะ
ครับ
มันทำให้สองอันเนี้ยผูกไว้ด้วยกันอันนี้ต้องต้องชื่นชมกับคนยุคนั้นนะครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็ต้องต้องการความชัดเจนในการขีดเส้นและต้องการได้ผลประโยชน์จากทะเลมาใช้ประโยชน์
อืม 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 ครับ
ด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ซึ่งตรงนี้เองไทยเราก็ไม่ได้มีอะไรจะเสียเปรียบเลยใช่ไหมครับ
อืม
มีแต่จะได้เปรียบ
ไม่มีครับทั้งหมดอยู่ที่การเจรจาทั้งสิ้นครับแล้วก็รายละเอียดเนี่ยครับต้องบอกว่าต้องต้องบอกถ้าประเทศติดกันแบบนี้เนี่ยอย่างที่เรากับมาเลเซียเนี่ยเรื่องนั้นอาจจะใช้ตัวเกณฑ์
อืม
อย่างที่เราตกลงกันอาจจะเป็นห้าสิบห้าสิบตรงนี้อาจจะไม่ใช่เพราะต้องมาต่อรองกันว่าเอาฉันมีขอบฝั่งยาวกว่าฉันมีเกาะฉันมีรุ่นก็ต้องเจรจากันแบบนี้
อืม ใช่ ครับ
เพราะว่ามีรายละเอียดของกฎหมายทะเลในการขีดเส้นนั้นผมถึงเรียนว่าหลายบอกแล้วว่าการขีดเส้นเพื่อให้เกิดเรียกยุติยุติธรรมะเนี่ยนะฮะ
อืม
ยุติธรรมเนี่ย
ครับ
ให้เกิดการยอมรับในแต่ละฝ่ายร่วมกันเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
นะครับกองทัพเรือเองเราก็เตรียมนักขีดเส้นของเราทั้งหมดสมัยก่อนเนี่ยท่านครูพลเอกถนอมเจริญลาภเนี่ยซึ่งเป็นคนถ่ายทอดเรื่องราวกับผมมาเนี่ยตั้งแต่อดีตเล่าให้ฟังมาด้วยความห่วงใยที่ท่านทำท่านขีดตั้งแต่ไทยมาเลเซียไทยเวียดนามไทยอินเดียไทยมาเลเซีย
อืม
เส้นนี้ท่านก็ขีดนะครับทั้งหมดเนี่ยโดยมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายก็ตามทางด้านกรมทรัพยากรธรรมชาติในเรื่องของการแบ่งทุกคนมาช่วยกันระดมสมองในการจะช่วยกันคิดเรื่องนี้แล้วก็เจรจาต่อรองแต่มันไม่ง่ายครับทุกคนก็ยังต้องรักษาผลประโยชน์ของชาติตัวเอง
อืม ครับ
ค่ะค่ะทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่ตามมาอย่างเรื่องของหลายคนก็กลัวว่าอ่ะอันนี้มองไปถึงในอนาคตนะคะถ้าถ้ามีการเจรจากันแล้วก็นำผลประโยชน์ทางทะเลมาใช้อาจจะมีเรื่องของความเสี่ยงในในแง่ของผลประโยชน์ส่วนตัวอะไรแบบนี้จริงๆก็ไม่ไม่ง่ายใช่ไหมคะจริงๆก็สามารถมันมัน
อืม
ไม่คือคือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับ
มีคณะกรรมการค่ะ
เป็นหน้าที่อันนี้เป็นหน้าที่ของทุกคนเลยครับซึ่งผมเองผมก็อยู่ท่านอยู่ครับถ้าผมอยู่ในประชาชนทั่วไปผมก็มีหน้าที่จับตาจ้องมองว่า
ครับ อืม
อืม
ทีมงานที่ไปเจรจาเนี่ยโอเคเจรจาเนี่ยเป็นไปตามเหตุตามผลนะเพราะ
ครับ
อืม
ขั้นตอนเนี่ยหลังจากตั้งคณะ เจ ที ซี ไปแล้วเนี่ยนะครับเข้าไปเจรจาเอาข้อมูลต่างๆไปนั่งคุยกันแล้วนะครับผลการคุยออกมาเนี่ยรอบแรกเนี่ยเอากลับมาเลยว่าตัวตั้งของการเสนอแบบนี้เขาเสนอแบบนี้เราเสนอแบบนี้ เอาเป็นแบบนี้ในการขีดเส้นเป็นอย่างนี้ในการพัฒนาร่วมตรงนี้
ค่ะ
นะครับในระดับกรรมการ เห็นว่ามันพอมีทางออกก็เอากลับมาที่สภาของตัวเองมาประเทศตัวเองมาตรวจสอบอีกโอเคไหมเห็นแบบนี้โอเคเปล่า ถ้าโอเคก็ดำเนินการ ขั้นตอนคือออกกฎหมายภายในนู่นนี่นั่น นะออกมันมีกระบวนการขั้นตอนเยอะนะครับตรงนี้ขออนุญาตไม่ขยายความแต่ว่าต้อง
ครับ
ค่ะ
มีกฎหมายภายในของสองฝ่ายรองรับการแบ่งตรงนี้ไม่ว่าเรื่องเขตแดนเรื่องอะไรเพราะมันเกี่ยวข้องรัฐธรรมนูญบอกไว้หมดนะครับถ้าไม่ได้ถ้ายังตกลงไม่ได้ก็กลับไปเจรจาใหม่
อืม อื
อื
ม
ม ครับ
สมมติเจรจาเสร็จเรียบร้อยออกกฎหมายกฎหมายมาถึงขั้นการให้สัมปทาน สัมปทานที่คนก็สับสนครับสัมปทานเดิมเนี่ยนะครับเขาเรียกสัมปทานสิทธิ์
ค่ะ
ถ้าสองฝ่ายเนี่ยครับได้สิทธิ์พื้นที่เนี่ยนะครับต่างคนต่างให้สัมปทานของกัมพูชาเนี่ยแบ่งแปลงเป็นหนึ่งสองสามสี่สี่แปลงของเราเนี่ยประมาณสิบแปลงถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ผมก็ตี
ค่ะ
ครับ
ให้ข้อมูลไปว่าเราเคยให้กับบริษัทอะไรนั่นที่ มีสัมปทานสิทธิในการที่จะรอรอเพื่อจะมาสำรวจและค้นหาต่อ นะขุดเจาะต่อแต่ว่าตรงนั้นยังไม่เกิดเพราะว่าด้วยกติกาอันคลอสเนี่ยชาติคู่กรณีถ้ายังตกลงกันไม่ได้ไม่สามารถที่จะมาหาประโยชน์ในพื้นที่นี้ได้
อืม อื
อ่ะพอสมมติว่า
อืม
ม
ถ้าได้เสร็จแล้วก็มาดูขั้นตอนว่าจะเปิดประมูลสัมปทาน ถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
สัมปทานต้องการเป็นสัมปทานร่วมละ แล้วทุกคนทั้งสองชาติจับตาจ้องมองว่าจะมีผู้มีอำนาจคนไหนเข้ามาแทรกแซงไหม
อืม
คุณจะ
อืม
อืม
เอาผลประโยชน์นี้ไปสู่กระบวนการ ของบริษัทส่วนตนไหม
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของทุกคนต้องมาจับตาจ้องมองแล้วก็กวดขันให้ประโยชน์นั้นตกกับประชาชนให้ได้มากที่สุด
อืม
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วมีข้อกล่าวหาครับท่านครับ บอกว่าถ้าเกิดรัฐบาลสามารถเจรจากับกัมพูชา แล้วก็ขุดก๊าซเอามาใช้ก่อนเนี่ย มันมีสิทธิ์ทำให้ไทยเราเสียสิทธิ์ในเขตทางทะเลหรือเปล่า อันนี้เป็นยังไงครับข้อเท็จจริงครับท่านครับ
อืม
ผมหมดทั้งหมดอยู่ในกระบวนการเจรจาทั้งสิ้นผมต้องเรียนต้องผูกไว้ข้างบนข้างล่างนะครับไว้ด้วยกันครับ
อื
คุณต้องขีดเส้นด้วยแล้วก็เขตพัฒนาร่วมด้วยตกลงแบ่งสัดส่วนควบคู่กันไป
ม อื ม ครับ
ค่ะ
คุณแยกแยกส่วนใดส่วนหนึ่ง เอ็ม โอ ยูเขียนไว้อย่างชัดเจนกระชับหมดแล้วยังต่ออีกข้อห้ายังบอกว่า
อืม
ถ้ายังเจรจาไม่ได้ก็อยู่กันอย่างเงี้ย
อืม
ยังอ้างสิทธิ์แบบเดิมต่อไป
ครับ
อืม
ก็คาไว้อย่างเงี้ยคามายี่สิบสี่ปีแล้วก็คาต่อได้ไม่เป็นไรครับ
ครับ
ถ้ายังไม่คิดว่าทรัพยากรยังมีคุณค่าพอเพราะว่าเป็นที่รับรู้กันอยู่ว่านะครับที่ได้มาจากฟอสซิลเองเนี่ยตอนนี้เราต้องการพลังงานส่วนนี้มารีบมาใช้เ
อืม
ค่ะ
พราะเราเองพลังงานสำรองของประเทศก็ ต้องร่อยหรอไปสักทุกทีนะครับ
ใช
อืมอ่า
่
ทั้งหมดทั้งมวลก็ ต้องอยู่ภายใต้การเจรจา
เจรจาครับ
แล้วก็เพื่อคงไว้เพื่อผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญที่สุดนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านจุมพลจะมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ เผื่อเกตอาจจะตกหล่นหรือว่ายังไง หรือว่าครบถ้วน
ผมมีประเด็นเดียวครับอยากอยากที่ห่วงใยครับคือตอนนี้มีมีผู้ที่หวังดีผมผมมองว่าทุกคนที่นำเสนอเรื่องนี้นะครับเป็น
ค่ะ
ครับ
ผู้ที่หวังดีกับประเทศชาติท่านอาจจะได้ข้อมูลได้ครบหรือนำเสนอมาไม่ครบก็แล้วแต่เนี่ยหนึ่งครับอย่าทำให้คนในชาติเกิดความแตกแยก
อืม อืม
นะครับเพราะตอนนี้มันแตกแยกทางความคิดมากผมพยายามจะขออนุญาตว่าที่ผมต้องมานำเรียนรับผมมาเนี่ยกับครูกฎหมายกับนักขีดเส้นทางทะเลของน้องๆที่อยู่กรมสงสารเนี่ยมาให้ผมช่วยอธิบาย
ครับ อืม อืม
นะครับข้อมูลทั้งหมดที่มาเนี่ยมาจากพี่ๆมาจากครูมาจากน้องๆที่เขามีความเชี่ยวชาญด้านนี้เอามานำเสนอด้วยเหตุและผล
อืม
และตรงนี้นะครับเราจะไม่เผยแพร่แพร่งพรายผมเนี่ยได้คุยข้างกับกระทรวงต่างประเทศอยู่ตลอดนะครับว่า
ค่ะ
เรื่องเหล่านี้เราให้ความรู้ได้เท่านี้นะเราไม่ควรมากเก็บไว้ให้ทีมเจรจาเขาเจรจาต่อ
อืม
ประเด็นอีกอันนึงก็คือตรงนี้การที่เราเอาเรื่องราวหลายเรื่องเนี่ยออกมาแผ่ต
อืม
ีแผ่ให้คนรู้เนี่ยทั้งบวกก็อาจจะใช่ได้ความรู้แต่ทางลบก็คือว่าได้เอาข้อต่อรองทั้งหลายแหล่ที่อยู่ควรจะอยู่ในโต๊ะเจรจาเนี่ยนะครับ
อืม
อื
เอาไปสู่การเปิดเผย
ม
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือข้อห่วงใยที่ขออนุญาตฝากไว้กับทุกช่องๆกันนะครับ
อื ม ครับ
ค่ะ อ่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ท่านจุมพลคะ
ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พลเรือเอกจุมพลนะคะ ลุมพิกานนท์นะคะ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนโยบายการรักษาผลประโยชน์ของชาติทาง